เงินเยียวยาเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีบัตรคนจนนะครับ ซึ่งข้อสรุปล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้มาลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ในระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านนั้น เอ่อนำบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับ ซึ่งทางเจ้าที่ของธนาคารกรุงไทยก็จะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับท่าน นอกจากนี้ทางธนาคารกรุงไทยก็จะได้จัดหน่วยให้บริการเคลื่อนที่ เพื่อที่จะไปรับลงทะเบียนสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆควบคู่ไปด้วยนะครับ ท่านก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าแถวบ้านมีหน่วยเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทย ท่านก็ไปลงทะเบียนได้ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ท่านก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ อันนี้เป็นข่าวด่วนล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังนะครับ ณ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกสนะครับ แต่ข่าวล่าสุดณวันนี้นะครับ ก็คือระบุไว้ชัดเจนเพียงธนาคารเดียวนะครับ ก็คือไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ส่วนรูปแบบเงินที่จะให้ท่านใช้จ่ายคนละ เจ็ดพัน บาทนั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการสรุปที่ชัดเจนนะครับ แต่ทุกคนที่ผ่านเกณฑ์ท่านได้เงิน เจ็ดพัน บาทไปใช้จ่ายแน่นอน แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของบัตรเงินสด เป็นในรูปแบบของคูปองนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการสรุปและประกาศให้ทราบอย่างชัดเจน ยังไงเชิญไปลงทะเบียนกันได้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา